คุณหนุ่ยธัญณิชาวัฒนปรีชาชาญ ซี อี โอ บริษัท Bioenergy ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ส่องสว่างประหยัดพลังงาน ลดภาวะโลกร้อน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ได้เผยว่า กว่า สิบหก ปีของบริษัท Bioenergy ได้เน้นคุณภาพและราคาที่เหมาะสมของหลอดไฟ แอล อี ดี และโซลาร์เซลล์ โดยใช้ดาราเป็นพรีเซนเตอร์ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายต่างๆ ล่าสุดได้ผลิตพัดลมโซลาร์เซลล์ Bioenergy Solar Fan ที่มีหลายรุ่นหลายขนาด ซึ่งผลตอบรับค่อนข้างดี เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานและปลอดภัยแล้ว คนไทยที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้า ก็ยังสามารถที่จะใช้พัดลมโซลาร์เซลล์ได้เช่นกัน
ค่ะ หนุ่ยธัญณิชาวัฒนปรีชาชาญนะคะ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทหลอดไฟ Bioenergy ค่ะ ธุรกิจนะคะก็เป็นเกี่ยวกับหลอดไฟค่ะ แล้วก็โซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็เอ่อพอดีว่าช่วงนี้ค่ะ จะมีผลิตภัณฑ์โซลาร์เซลล์เยอะหน่อยอะเป็นพิเศษ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะในช่วงนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในทางออนไลน์นะคะโซลาร์เซลล์ก็จะถูกราคาก็ถูกมากถูกจนแบบว่าโอ้โหแบบหนักใจเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทของ Bioenergy เองเนี่ยเราเปิดมา สิบหก ปีนะคะเราเน้นในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาเหมาะสมนะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้า ถ้าพูดถึงเรื่องราคาเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ราคาล่างกลางบนนะคะแต่ว่าของเราเองเนี่ยเราอยู่ระหว่างราคาตรงกลางจนถึงบนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องคุณภาพเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะสำหรับบริษัท Bioenergy เองนะคะจุดเด่นของเราหลักๆเลยนะคะเราส่งเสริมในเรื่องของการตลาดนะคะโดยมีดารานักแสดงเป็นพรีเซนเตอร์นะคะมาช่วยในเรื่องในในเรื่องโปรโมทแล้วก็ส่งเสริมการขายนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยบริษัทเราก็ มี กิจกรรมกับคุณลูกค้านะคะแบบไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็มอบรถแจกรถพวกนี้ค่ะให้ให้เป็นแบบของสมนาคุณให้กับคุณลูกค้าเป้าหมายปีนี้นะคะค่อนข้างที่จะ เป็นปีที่เราวางไว้ชัดเจนในเรื่องของในเรื่องการของขยายในเรื่องของตัวสินค้าเองนะคะแล้วปีนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องกลุ่มของ โซลาร์เซลล์นะคะเพราะว่า มันร้อนขึ้นนะคะปีนี้คือแบบว่าคือแบบชัดเจนเลยว่าร้อนแล้วตอนนี้ก็คือหน้าร้อนแบบร้อนมากอย่างเงี้ยค่ะบริษัทเราก็เลย มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ซึ่งเป็นโซลาร์เซลล์นะคะล่าสุดเราก็ได้ออกโซลาร์เซลล์นะคะเป็นพัดลมค่ะพัดลมโซลาร์เซลล์ก็มีแบบหลายๆรุ่นหลายขนาดนะคะซึ่งผลตอบรับค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าไม่ต้องเสียค่าไฟเลยแล้วก็ปลอดภัยแล้วที่สำคัญนะคะที่ ที่แบบต่างจังหวัดที่ไม่มีไฟฟ้าค่ะ สามารถที่จะใช้พัดลมโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ คิดว่าเอ่ออยากจะให้ทุกคนนะคะมาใช้โซลาร์เซลล์จะได้ไม่ต้องเสียค่าไฟกระแสตอบรับก็กระแสตอบรับดีนะคะ เพราะว่าบริษัทเราเปิดมา สิบหก ปีแล้วเนี่ยพอมีสินค้าตัวใหม่ๆเข้ามาเนี่ยลูกค้าก็ ก็ก็ลองได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเรามีชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องของคุณภาพอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ราคาจับต้องได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าที่ล่าสุดเราไปออกรายการคุยแซบโชว์เนาะก็จะได้เห็นว่า feedback ดีมากค่ะลูกค้าก็ทั้งในรายการแล้วก็ทั้งนอกนอกนอกจากรายการค่ะ ก็โทรเข้ามาบริษัทก็ค่อนข้างเยอะเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าได้ผลดีมาก ก็อยากจะฝาก โซลาร์เซลล์เนาะบริษัท Bioenergy เราก็มุ่งเน้นในเรื่องของ การประหยัดพลังงานนะคะ ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเน้นในเรื่องของประหยัดพลังงาน ใช้พลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาใช้ โซลาร์เซลล์ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียวนะคะ แล้วก็จะทำรักโลกร้อนด้วยนะคะ รักโลกไปด้วยกันโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Bioenergy ค่ะ ค่ะ เรามีหลายช่องทางนะคะ มีทั้ง ช่องทางทาง Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี นะคะ Shopee Lazada แล้วที่สำคัญเนี่ยเรามี ทางทีมงานนะคะ ทีมงานขายโดยโดยทีมที่มีคุณภาพแล้วมีประสิทธิภาพเนี่ยทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ค่ะ